แม่แค่จะถามว่าวันนี้วันพุธหนูไม่ไปทำงานเหรอลูก
ผมตกงาน จบไหมครับ
ถ้าเราเหนื่อยเรานอนพักเราก็หายแต่ความจนพักยังไงมันก็ไม่หายนะลูก
ถ้าพูดจบแล้วก็ <laughs> เฮ้ยไอ้ บิวพระเอกหนังสั้นจบนี้หล่อสู้ฉันไม่ได้เลยว่ะ
จริงพี่เรียกไม่ติดเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวว่างๆฉันว่าจะไปแคสบ้างดีกว่าแกว่าไง
เอาเลยพี่ติดอยู่แล้ว พี่ปีเตอร์
ว่า
ผมกินอิ่มแล้วจานต้องล้างปะเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องเอาไปแช่ไปเดี๋ยวเมียพี่กลับมาล้าง
หูยดีอ่ะเมียพี่ทำให้หมดเลยเหรอ
ไม่หมดนะ เหลือแค่อาบน้ำแล้วก็กินข้าวเองอะ
เจ๋งสุดๆไปเลยพี่ทำได้ไงอ่ะห้อยขุนแผนหรือเปล่าครับ
พี่ไม่ได้ห้อยอะไรหรอกไอ้พี่ก็แค่ผู้ชายเนื้อหอมที่สาวๆอยากได้ไปครอบครองก็แค่นั้น
ผมถามหน่อยสิพี่พี่ไม่กลัวเมียพี่โกรธบ้างเหรอครับที่วันๆพี่กินกับนอนงานการก็ไม่ทำ
กลัวทำไมไอ้เมียไม่ใช่แม่ซะหน่อย
มันก็จริงอย่างที่พี่พูดแต่ผมไปเก็บจานแป๊บนะ
เสร็จแล้วรีบมาดูหนังกับพี่
ครับ
<sighs> ลูกหมูทำงานไม่ได้หยุดแบบนี้เราช่วยซักผ้าคงเบาแรงลูกบ้างเนาะ อะไรกันปีเตอร์กินไม่ล้างแช่ไว้แบบนี้อีกแล้วเหรอ <sighs> สอนไม่รู้จักจำเลย
มาแล้วพี่ปีเตอร์ เย็นนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาเราค่อยคิด
เค
ปีเตอร์ลูก ทำไมหนูกินแล้วไม่ล้างจานล่ะแช่ไว้แบบนั้นใครจะล้าง
นี่แม่ถ้าแม่ไม่ล้างแม่ก็รอลูกหมูมาล้างสิจะมาพูดจาขัดหูผมทำไม
ใครอะพี่ปีเตอร์
แม่ยายพี่เองไม่รู้จะบ่นอะไรนักหนายิ่งแก่ยิ่งขี้บ่น
แม่ไม่ได้บ่นนะลูกแม่แค่สอน หนูจะรอให้ลูกหมูมาล้างมันไม่ได้หรอก แค่ลูกหมูออกไปทำงานหาเงินมาจ่ายค่าบ้านค่ารถแค่นี้ลูกหมูก็เหนื่อยสายตัวแทบขาดแล้วลูก หนูช่วยเมียบ้างก็ได้นะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีลูก เนี่ยแค่ไปล้างจานไปลูกไป
แม่ไอจานน่ะถ้าไม่อยากล้างก็ล่อนๆทิ้งไป หรือไม่แม่ก็ไปหากะลามาใส่ข้าวให้ผมกินจะได้ไม่ต้องล้างไง น่ารำคาญ
พีเตอร์ใจเย็นๆ
ไม่ต้องซีเรียสหรอกไอ้ฉันกับแม่ลูกหมูไม่กินเส้นกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วพูดอยู่นั่นแหละพูดทั้งวัน ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าพูดไม่หยุดแบบนี้ไม่คิดจะเก็บแรงไว้ใช้ไม้เท้าเดินในอนาคตบ้างหรือไงก็ไม่รู้
ปีเตอร์พูดแบบนี้เลยเหรอ
แม่ไม่ต้องมาช็อกหรอกครับรับที่ผมพูดให้ได้เพราะมันเป็นสัจธรรมของชีวิตคนเรามันก็มีแค่เกิดแก่เจ็บแล้วก็จากไปแต่แม่นี่อะไร เกิดแก่บ่น บ่นบ่นแล้วก็บ่น บ่นจนผมโหนวกหู
ปีเตอร์พูดแบบนี้มันบาปนะลูก
ถ้าบาปเดี๋ยวผมไปทำบุญเดี๋ยวมันก็หายแล้วครับไปเถอะไอ้ ไปหาอะไรทำนอกบ้านสนุกสนุกกันดีกว่าฉันขี้เกียจฟังแม่เมียบ่นแล้ว
ไปครับพี่
เดี๋ยวปีเตอร์
อะไรอีกอะแม่
นั่นสิครับเรียกอยู่นั่นน่ะผมฟังผมยังชักจะหงุดหงิดแทนพี่ปีเตอร์แล้วครับ
แม่แค่จะถามว่าวันนี้วันพุธหนูไม่ไปทำงานเหรอลูก
พี่ปีเตอร์พี่ไม่บอกแม่เมียพี่หรอ
ยังแต่เดี๋ยวจะบอกวันนี้แหละ ดูปากปีเตอร์นะครับแม่ ผมตกงาน จบไหมครับ
อ้าวตกงานแล้วไม่ไปหาสมัครงานอื่นเหรอลูก
ไม่ครับตอนนี้ผมเหนื่อยผมอยากพัก
ปีเตอร์แม่จะบอกอะไรให้นะลูกถ้าเราเหนื่อยเรานอนพักเราก็หาย แต่ความจนพักยังไงมันก็ไม่หายนะลูก
จบยังแม่ พูดจบยังเอ่ยถ้าพูดจบแล้วก็ นะครับ
โหพี่ยังสุดตึงเกิน
เฮ้ยมันแน่อยู่แล้วไอ้น้องไปเถอะไม่ต้องไปสนใจอย่าไปแคร์ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของแป้งก็พอ
เฮ้ยพี่เล่นมุกอะไรเนี่ย
ถ้าหนูเหนื่อยเท่าลูกแม่บ้างก็คงจะดีเนาะ
ค่ะคุณ วันเลิกงานแล้วค่ะ ได้ค่ะ งั้นอีกสักครึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันแล้วค่ะ ค่ะ ลูกหมู
ค่ะผู้จัดการ
เลิกงานแล้วไม่กลับบ้านเหรอ
อ๋อ หนูว่าจะทำโอต่อสักหน่อยค่ะผู้จัดการ
โห ขยันแบบนี้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้เก็บหรอกค่ะผู้จัดการ พอดีหนูมีรายจ่ายเยอะ
เอานะทำไปก่อนเดี๋ยวก็มี ไว้สิ้นปีนี้ฉันจะบอกบอสให้เพิ่มโบนัสให้แล้วกันนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะผู้จัดการ
จ้า ฉันไปก่อนนะ
ค่ะ กลับบ้านดีๆนะคะ
จ้
เฮ้อ แกอีกแค่ทิ้งขยะลงถังยังทำไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย จะขี้เกียจอะไรขนาดนั้นนะปีเตอร์ เฮ้อ เวรกรรมอะไรของลูกฉันเนี่ย
ใครโทรมา เบอร์แปลกๆ ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะลูกหมู คะ จะมาทวงเงินกับฉัน30,000เรื่องอะไรอะคะ ปีเตอร์ไปยืมเงินคุณแล้วให้ฉันใช้ ฉันไม่เอาด้วยหรอกค่ะ ตอนยืมก็ยืมกันแค่2 คน ตอนคืนจะให้ฉันใช้ได้ยังไงคะ ฉันไม่รู้เรื่อง แค่นี้นะคะ เป็นผัวเมีย ใช่ว่าจะต้องรู้ทุกเรื่องนะ ปีเตอร์นะปีเตอร์ กลับมาแล้วค่ะ อ้าวแม่
เป็นไงลูกทำงานมาเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะแม่ ขอกอดหน่อย
มาลูกมา
แม่คะ ว่าแต่ปีเตอร์ไปไหนเหรอคะ ช่วงนี้เขาว่างงานอยู่ ลูกเขยแม่ช่วยทำงานบ้านบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยลูกไม่มีเลยลูก ขนาดแม่ให้ไปล้างจานยังหาว่าแม่ขี้บ่น
จริงเหรอคะแม่
จริงลูกแม่ไม่โกหกหรอก
หนูอุตส่าห์บอกเขาแล้วนะคะ
เออลูกหมูเมื่อกลางวันแม่ไปเจอป้าออสแม่ค้าขายข้าวแกงเขาบอกว่าปีเตอร์ไปเซ็นค่าข้าวไว้หลายงวดแล้วไม่ยอมจ่ายเขา ปีเตอร์บอกให้มาเก็บกับหนูแต่แม่จ่ายให้ไปแล้ว ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะแม่ หนูต้องขอโทษแม่ด้วยนะคะ กับพฤติกรรมสามีหนู เฮ้ย เมื่อไหร่จะเลิกนิสัยแบบนี้สักทีนะปีเตอร์
ลา ลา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 
เอ้าลูกหมู กลับมาแล้วเหรอ
กลับมาแล้วค่ะ ปีเตอร์ นี่คุณพาใครมาคะ
อ๋อ นี่ไอ้รุ่นน้องผมเองอ่ะ
สวัสดีครับพี่ลูกหมูพี่เตอร์เล่าเรื่องพี่ให้ผมฟังเยอะเลยครับ
สวัสดีจ้ะ
เออลูกหมู เดี๋ยวเย็นนี้ไอซ์จะมากินข้าวกับเราด้วยนะ คุณจัดเตรียมอาหารสุดหรูให้ผมด้วย อย่าให้ผมขายหน้าน้องล่ะ
หรูสุดตอนนี้น่าจะเป็นยำปลากระป๋องแล้วล่ะค่ะปีเตอร์
ลูกหมู
คะ
นี่คุณกวนประสาทผมใช่ไหม ผมบอกให้คุณไปเตรียมอาหารเย็นมาให้ผม
ค่ะ เดี๋ยวฉันเตรียมให้ค่ะ
ดี ไงไอ้อย่างที่ฉันบอกเลยไหมล่ะ อ๋อแล้วผมก็ขอค่าน้ำมันด้วยนะ พอดีวันนี้พาน้องไปขับรถเล่นจนน้ำมันหมดแล้วอ่ะ
อะไรกันคะ ฉันเพิ่งจะเติมให้เต็มถังเองนะ มันหมดได้ยังไง
ก็มันหมด นี่คุณจะถามอะไรนักหนาเนี่ย รถมันใช้น้ำมันเติมนะ ไม่ได้ใช้น้ำเปล่าเติม
ปีเตอร์ ฉันอุตส่าห์ทิ้งรถไว้ให้ใช้ยามจำเป็น แล้วฉันก็นั่งรถเมล์ไปทำงาน คุณไม่เห็นถึงสิ่งที่ฉันทำบ้างหรือไง
โอ้ยลูกหมู นี่คุณอยู่กับแม่คุณมากเกินไปปะเนี่ย ถึงได้ขี้บ่นขนาดนี้ ผมเลยขี้เกียจฟังคุณพูดแล้วนะ เพราะฉะนั้นหยุด
พี่ปีเตอร์เอาไปอีก10 คะแนนไอดอลผมเลย
พี่สุดได้มากกว่านี้อีกนะน้อง เดี๋ยวคอยดูนะ วิถีพ่อบ้านใจกล้า ลูกหมู เดี๋ยวคุณมานวดแขนนวดขาให้ผมหน่อยนะ แบบที่คุณทำทุกวัน
ปีเตอร์นี่มันจะเกินไปแล้วนะ เมียน่ะเขามีไว้เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นคู่ชีวิตไม่ใช่มีไว้เป็นขี้ข้าหรือคนใช้
เงียบไปเลยแม่ ผมใช้เมียผม ผมไม่ได้ใช้แม่
คุณนั่นแหละต้องเงียบปีเตอร์ อย่ามาพูดจาต่ำๆใส่แม่ฉันนะ อ้อ แล้วไอ้ที่คุณใช้ฉัน ฉันไม่ทำ คุณมีปัญหาอะไรไหม
นี่ลูกหมู คุณกล้าพูดกับผมขนาดนี้เพราะแม่คุณเป่าหูคุณมาใช่ไหม
ต้องใช่แน่เลยครับพี่ปีเตอร์
นี่แม่ แม่กลับบ้านนอกไปเลยนะ แม่รู้ไหม แม่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมกับเมียผมทะเลาะกัน แม่ไปเก็บของแล้วออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ฉันไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ คนที่ต้องออกไปก็คือคุณปีเตอร์
หมายความว่ายังไงลูกหมู
หมายความว่าพี่ถูกเมียพี่ไล่ไงพี่ปีเตอร์
ไม่จริง เมียฉันไม่มีทางไล่ฉัน เมียฉันไม่เลิกกับฉันเด็ดขาด
จริงค่ะ ฉันทำงานหามรุ่งหามค่ำไม่เคยบ่นเหนื่อยให้คุณฟังแม้แต่ครั้งเดียว อดทน อดกลั้น เป็นช้างเท้าหน้ามาโดยตลอด คุณขาดอะไร ฉันก็หามาให้ทุกครั้ง แต่ฉันคิดผิดค่ะปีเตอร์ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย เพราะมันทำให้คุณเคยตัว
ลูกหมู
ผู้ชายอย่างคุณ มันไม่ได้มีอะไรดีมากหรอกนะคะ เลิกมโน
โอ้ยพี่เจ็บจี๊ด
เลิกอวดสรรพคุณของตัวเองได้แล้วค่ะ ขี้เกียจสันหลังยาวแบบนี้ ไม่มีใครเขาอยากเอาไปเป็นภาระหรอกค่ะ มีแต่ฉันเนี่ยแหละที่มันสมองเบลอ ไปเถอะค่ะ ไปตามทางของคุณ เราเลิกกัน คุณกับฉันจบกันแค่นี้
ไม่นะลูกหมูผมขอโทษผมไม่เลิกนะอย่าทิ้งผม
เฮ้ยปีเตอร์อย่าทำแบบนี้มันเสียศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ศักดิ์ศรีมากเลยแล้วมันกินได้ไหมจะไม่สนใจฉันอยากได้แฟนคืนลูกหมูผมขอโทษ อย่าทิ้งผมเลยนะ
<sighs> นี่แหละนะที่ตรงกับคำสุภาษิตที่เขาว่าไก่ได้พลอย คนเรามีของมีค่าอยู่ในมือแท้ๆแต่กลับไม่เห็นคุณค่าของสิ่งนั้นเอาซะเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน